ใช่ไหม
ชีวิตคนบ้านนอก ตื่นเช้าขึ้นก็ไปหาเก็บผักมานึ่งใส่ปลาจ้า เก็บผัก วันนี้สินึ่งปลา นึ่งผักแค นึ่งผักแค ผักแคบ้าน ผักแคบ้าน จะนึ่งใส่ปลาทู นี่ เอาต้องมาเด็ด เด็ด เด็ดก่อน ไปตอยมาบางหัน ไม่มีคนถือกล้องให้เลยไม่ได้ถ่ายตอนอันตอยผักเนาะ นี่ดอกมันเด้นี่ ดอกมันเราต้องมาปอกออกจังซี่ซะก่อนเด้อจ้าเด้อ ปอกเอา ปอกเกสรมันออกก่อนนี่ ปอกเกสรมันออก เอาจังซี่ไปนึ่งเนาะ นี่ เสร็จเรียบร้อย นี่ เอาไส้มันออกแล้วเนาะ มันมีไส้ มันมีแอนเกสร เฮาก็เด็ดออกจ้า เดี๋ยวก็นำไปล้างกันเลย นำไปล้างแล้วสิไปนึ่ง นึ่งใส่กับปลาทู อันใบมันเฮา ยอดมันเฮาก็สินึ่งไปก่อนแล้วนี่ เอาใส่เลย จั๊วะ ชีวิตบ้านนอกบ้านนา กินแบบนี้แหละจ้า กินแบบนี้ล่ะ อยากกินอันบุฟเฟ่ต์เนื้ออิหยังก็บ่ได้กินนำเพิ่นดอก กินแต่จั่งซี้ล่ะ ปิดฝาไว้ มารอมันสุกบัดนี้ เฮาไปฝานหมากแตง ตำหมากแตงจ้า มื้อนี้ตำหมากแตง สุกแล้วจ้า นี่ ฮ้อนห่วยๆ บึ๊บ เนี่ย นึ่งปลาดอกแค โอ้ ทำไมมืดจังเลย มืด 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 ไม่เห็นอะไรเลย นี่ ตำแตง ตำแตง ตำแตงก็เป็นนี่ มากินนำกันเด้อจ้า โอ้ย อิหยังคือมืด โอ้ย ข้อยงง ก็งง มันมืด